สบายดีสบายดีมื่อนี้สิพามาเบิ้งอัน,นสถาน,นีขนส่งโดยสารสายเนอภายในและตั้งประเทศส่วนหลายเขาเจ้าเอิ้นว่าคิวรถสายเนอคิวรถสายเนอเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ้งทางเนอ มันซีมีพี่เลยเด้อันนี้เมนทางในทางในบอนซื้อปีบอนซื้อปีนี่ก็มีมีมีสิบห้องมีสิบห้องรถไปลงพ่อบาง หลวงพระบางรถตู้แล้วก็บ,บอกแก้วผงซลี่นองแฮดนองแฮดนี่แม้นแม่เนเพลงเส้นขวางแล้วก็เส้นขวางเนอใส่สมบูรณ์แล้วก็ไปใส่ยะไปแก้นเท้าไปสนข้าม้องขายปี ก่อนจะเดินทางก็เขาเจ้าซื้อขนมเซลล์เซลลูดูโดยสารแล้วก็มี้านขายข้าวต้มขา้าวนมปกติถ้าวัาซีฮอดสงการมีบ่อนหนังท่ารถนีเต็มได้เต็มตมดแถวนี้นะแต่ว่าโซงนี้มันอันานะคนเดินทางบ่เยอะหลายไปเลย ันนี้กาบอนฮานไข่เฟอร์ขายข้าวเาป้คนเลยเยอะเข้าเยอะน้ำกาสามารถสั่งซื้อกินได้อยู่นี่ขา,ขายเฟอร์ขายข้าวเป้ทางด้านหลังหรือว่าทางด้านโนะทางด้านหลังนี่แมน้นอันบ้อนจอดรถเกมอ้อเกมอ้อกาแฟบังเวงเกาแฟวังเวีงงเยง นั่นกาไปท้าลาดไปท้าลาดรถลำเบี่ยงอันนี้น,น,น่าจะไปไปไไผ่เรียงจันไป่คนฮ่องคนฮองอันนี้กาซีกาซีเนี่ยไปไปทางโดนทางโดน โดยสารที่จะเกมอ้อเดินทางกลับบ้านอันนี้ไปเส้นขวารถเส้นขวาท่านนั้นนี่ไปไปสำเนอรท่านนี้นไปสำเนอรอันนี้นไปไปฝากม่อง เร่งจันปากมองนี่ไปอุดมไส้ไปอุดมไส้ รถตู้หลวงพะบางรถตู้หลวงพะบางมีขายเต้าหูโ้โรตีอยู่นี่ก็มีถ้าเพื่อสิเข้าห้องน้ำกระด้หยางมาทางนี้เด้อคนสิเกนโตห้องน้ำาสื่อบักเยือนห้องน้ำ ลากาเป็นล็อกเป็นล็อกได้ล็อกนี้เมนแก้นเท้ากับใส่สมูทล็ลอกนั้นเมนใส่ห้ากับบอกแก้วเุณสิเทียนเสื้อเป็นล็อกเป็นล็อกนี่เป็นรถกันของซารีอันนั้นเมนโลมนั้นข่าอันนี้กัรถใส่หนเมืองน่านร้านขายยาพื้นเมืองสตปปี้ อันนี้แม่รถเต็งนอนไปบอสไปบอกแก้วรถเต็งนอนไปบอกแก้วนั้งกับพ่ออะไรเนี่ยน่เตืยงใครท บริเวณเขตอนะจอดรถสะพ่อมาแต่อตั้งแขวงบริเวณจอรดอรถสะพ่อมาตอแต่ตั้งแขวงสำหรับรถเลนแลนมันภายในแขวงนี่อยู่อยู่นโซนนั้นอยู่อยู่นโซนนั้นมันมีรถรถเม่เลนไปเสืออตลาดเสาอยู่เขตข้างด้านหลังนี่แม้นบอนจอรดรถบอนจอรดรถ ถ้าเกมฮอดคิวแล้วก็เอารถไปเซอร์คิวเลยคิวเพอ่คิวมันอยู่ทางนี้กับเมนหอพักบอกเมนหอพักเสดอดบ้านพักบ้านพัก รถเต็งน้อนขึ้นเนินนี่สูหลายรถเต็งน้อนหลายหลายได้ขึ้นไปภาคเหนือบริเวณเขตเขตอานาจอดรถล่อเข้าคิวล่อเข้าคิว แล้วก็รทางหน้าเทาา่ทานี้แม่นรถนะนะเดี๋ยวสิภาพไปเบิ้งก่็เดี๋ยวสิภาพไปเบิง้งรถเขียวๆนี่เป็นรถน,นั่นแลนส์เฉพาะนครหลวงเวียงจันทรถเขียวๆนี่แลนไปตลาดเซาสนี่อันนี้แม่นรถตู้เกมเกมเข้าคิวคือการรถตู้นี่ก็เกมเข้าคิวคิวรถใสเนอรนี่โบโบย่ายิซ้ำใสใต้คิวรถใสเนอรนี่บ่ใหญ่ซ้ำคิวรถใสใต้ มีกระลารถทางด้านหลังได้มีกระลาลถทางด้านหลังซ่อมแปลงรถเรืทึกนึ่งนองมีกระลาลดพร้อมทางด้านหลังน,นี่แม้นรถขามารถขาเข้า ไปบางเดินทางเข้ามาอันนี้แม้นรถกันน่นาไม่รถไม่แลนด์เฉพาะตลาดเซากับคิวรถใสเนอือตลาดเซาสาใสเนื้อเป็นรถสายทา่ามรถายทา่าบ มีรถสองแถวรถตุ๊กตุกแลนเฉพาะภายในตลาดเสาห้าพันกีบตลาดเสาใสเนยห้าพันกีบรถขาเจ้ามาจอดไว้เกมเกมอ้อ เกมล่อเขาคิ้วนะบ่อนแล้วก็เป็นบ่อนเซ็กรถพร้อมไดโยฮันนะเป็นบ่อนเซ็กรถพร้อมเป็นบ่อนแปงลงรถเซ็กรถเททางด้านนี้ก็เป็นรถจัมโบ้รถตุก๊กตุกฮับค้นแล้วก็แลนส่งสฉพาะนครหลวงเวียงจันทร์แล้วก็เพลเลอร์สิไปย,ยันตลาดเสาก็ได้ เพราะว่าตลาดเสาเนี่เป็นคิ้วกลางนะคิ้วกลางแต่ว่ารถเมีแง่แยๆแบบนี้เข้าบโบเข้ารถเม์แบบนี้เลยนะเพิ่นสีแดงออกมาอีเป็นคิ้วสายเนอสายใต้รถเม์แต่ละสายแล้วก็มาจอดใสเนอนี่กามีรถน้อยเอาเข้าไปอนะคิ้วตลาดเสาคิ้วรถตลาดเสาะนะขี้รถน้อยเข้าไปแล้วก็มีรถมยใสทาง5้าพันกีบนี่นะมีรถเมย์สายทางห้าพันกะีบพร้อม อันนี้แมนคิวรถใสเนือคิวรถใสเนือ้อถ้าวผู้เลิสิไปเดินทางไปอันนีน้แขวงภาคเหนือแขวงภาคเหนือนับตั้งแต่อันพีและท้าราชพลฮงไปกาซีเมื่อบงังเว่งพีแลวไปแขวงลงพระบางแขวงเส้นขวางแขวงหพันบ่อกแกว้วไสยยะอุดอมไส้ลงน้ำท่านี่นะไปล้วก็มากขึ้นรถอยู่นี่ ขึ้นรถโยนใส่เนอนี่พอเลอูยภาคเนินแล้วมาซื้อปีอยู่นี่มาซื้อปีเกมขึ้นรถสิเพิ่์สไปเดิรเพิ่์สีเดินทางไปแขวงตัวเองถ้าเลอร์สีเดินทางไปแขวงภาคเนินแขวงภาคเนินแล้วมาซื้อปีอยู่คิวรถใส่เนินนี่เด้อพอเลอสีเดินทางไปแขวงภาคเนินนะสำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ก่อนเด้ขอขอรอบเจอขอรอบเจอที่ส้มแต่ต้นจดจบขอขอบเจอ